เฮาสิเล่นแข่งไก่น้อยกันเด้อ อันนี้ของลุงกำนัน ตัวนี้ของฉันเด้อ สีขาว ตัวสีเหลืองนี่ของอีหลาน้อย เส้นไส้อยู่นี่เด้อนี่ เส้นไส้อยู่นำแม่นี่ หนึ่ง สอง สาม โอ้ย <laughs> ไปยังมันตัวสีเหลือง
<laughs> เอาลุงคือเก่งแท้
เอาของลุง ของลุงนี่แข่งหลายรอบแล้วเด้นี่ชนะ นี่รอบที่สามเอาชนะบุ้ยแบบเก่งบ่ของฉันแน่บ่ของฉัน
ชนะสุดเทือน เฮ้ย
อุ๊ย อุ๊ยหันดากให้หมู่พร้อม
อุ้ย
อีกรอบนึงมา
ฉันเขิน
อีกรอบนึงฉันบ่ยอม ขึ้นไปอีกรอบนึง
อืมยังมีแรงอยู่
เอาล้านล้านมันเป็นยังไงมันจังไหนมันเป็นล้านจังไง
เป็นล้านที่หมุนทางหน้าค่ะ
ล้านไก่หน่อยเด้อจ้านี่ล้านหมุนทางหน้าไก่หน่อยตัวละ20เอามาแข่งกันอีหลาใหญ่นอนแล้วมื้ออื่นสิไปโรงเรียนตัวนี้ของอีหลาใหญ่เป็นท่านผู้ชมนั่งอยู่นี่เด้อลูกหลาคำแพงอ่ะนี่เบิ่งหมู่
ลูกหลาน
เบิ่งเฮือนก็มีแต่ขนแมวมา มาจับไว้มาเดี๋ยวเด้ออย่าฟ้าวเอาของฉันออกจากร่องนะมันตกของร่องฉันมาทางพี่มันจะเป็น
หนึ่ง
เนาะเรื่องนี้กัน
คล้ายๆกับว่าฉันเสียเปรียบให้พวกฉันนำหน้าลุงกำนันอยู่เจ้าอยู่ทางหลังเจ้านำสองรอบแล้วเจ้าต้องไปอยู่ทางหลังให้หมู่นำทางหน้าเออเอาโอเคมาหนึ่งสองสาม โอ้ ของฉันชนะแล้วรอบนี้ มึงอย่าเลี้ยวได้หญิง <laughs> ของอีหล่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้ของอีแม่ชนะ ของลุงในที่สอง ของอีหล่า วนหากินนอน
ไม่เขาต้องหยุดอย่างนี้ไง ลองดูลองดู
เอาแบบขยันเพื่อนเพื่อนมีแถมนำ หนามันน่ารักจุ้มจิ้มเถอะลูกเจี๊ยบ
อืม อืมของตาไหนเนาะ
อ่ะลองดูนี่ล่ะไหนเพิ่นเลี้ยวคือเก่านั่น
โอ้
เลี้ยวคือเก่า
อาหารไหนมา
ไปหาเอื้อย
เมื่อกี้เขามา
น่ารัก คุณน่ะมีความรื่นเริง
แผ่นกินหน่อย
ลูกเจี๊ยบสีเหลืองน่ารักจริงๆเอาเฮือน
อืม มันต้องมีถ่วงศูนย์หน่อยแล้วนะ
เฮือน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 
อือฮึ
เฮือนมีแต่ขนแมวกับขนคนผมคน
จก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 
ไปอีกรอบบ่รอบสุดท้ายมา
ค่ะ
<coughs> รอบสุดท้ายเด้อบัดนี้เฮาก็สินอนแล้วเด้อ
เอ้ย มาจ้ามาจ้า
สินอนแล้ว <coughs> อ่ะ <coughs> ของแม่สีขาววิดล้านติล่ะ
เดี๋ยวแม่ที่ป่วย
แม่ที่ป่วยท่านผู้ชมอีหลาใหญ่เป็นท่านผู้ชมนะ อีหลาใหญ่เป็นท่านผู้ชม
เอาไว้ข้างหน้าแบบนี้เลยเอาส่วนเท้าไว้ข้างหน้าเด้อพ่อ
เอาส้นเท้าอะเอาส้นเท้าอยู่เส้นมา
อืมต่อให้ด้วยเนาะ
เดี๋ยวอ่ะ
พ่อบ่เอาพ่อต้องมีตรงที่ก่อน
ต่อ ต่อให้
พอต่อให้บื้อแบบเก่งนู่นก็นั่นมีสปีริตอ่ะเอาฉันบ่ได้นับอยู่
หนึ่ง ไปก่อน
อันนี้ชิงดีชิงเด่นกัน ลุงของลุงนี่ไก่ลุงแข่ง10รอบชนะ9รอบที่สู
ลงไป
เอา โอ้ยแต่ชี้โตนแท้
ลง
<laughs>
เอา
เอาไปไปเอาลูกเจี๊ยบไปนอน
ไป
เอาของเอ๋ยมานำมาหวัดดีท่านผู้ชม
เขาจะได้แข็งแรง
ขอบคุณที่รับชมนะคะ
ขอบคุณที่รับชมนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาเบิ่งเบิ่งอันถุงเงินเอาถุงเงินมานั่นอยู่ทางหลังอยู่ทางหลังเท่านั้น
โอ้โอ้มาลงมา
นี่เด้อีหล่าอีหล่าหวัดดีท่านผู้ชมนะอีหล่าเอาน้องเอาน้องเอาน้องอยู่กับลูกเจี๊ยบใส่นี่น้องจะนอนกับลูกเจี๊ยบบ่ลูกเอาโอเคโอเคไป Good night ค่ะหล่ะว่ามีเพื่อนที่หล่ะนี่เนาะอ่ะไปไปไปแม่สิพากันไปนอนเหรอไอ้เนี่ยชุดชิคก็ชุดสูงเงินไป